สวัสดีเช้านี้นะคะ เช้านี้บรรยากาศเย็นๆนะคะ โอ้โห บรรยากาศเย็นๆนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ วันนี้ก็ลบสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ เราก็ เดินมาเดินเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่มีกับความหนาว สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องนี้ของแม่ Tomyom โกลเด้นฟินแลนด์นะคะ วันนี้เราก็เอาความเย็น ความหนาวมาส่งเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาเจอกับวัวกระทิงนะคะ อันนี้ วัวกระทิงนะคะ เขาเลี้ยงไว้ นะคะ เขาก็กินหญ้า ความหนาวของเขาก็ยังหนาวเหมือนเดิม สี่ตัวนะคะ เขาอยู่กันสี่ตัว โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับวัวกระทิงน้อยๆวัวกระทิงน่ารักนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวัวกระทิงนะคะ อยู่กับความเย็น หนาวจริงๆเลยนะเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ หนาวเย็นมือเลยนะคะ ความหนาวไม่ปราณีใครนะคะทุกคน โอ้ยความหนาวไม่ปราณีใครนะคะ โอ้ย นั่นนี่แม่นนะ สุดยอดเลย หนาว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  โอ้ย หนาวหนาวเลยนะคะทุกคน สุดยอดเลย อันนี้คือหญ้านะคะ เขาเก็บมาให้วัวนะคะวัว วัวหรือ วัวนมหรือวัวกระทิงนะคะ เก็บไว้ให้สัตว์นะคะ ก็จะเกี่ยวแล้วเก็บไว้เลยนะคะ ว้ายหนาวมากพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่บ้าเนี่ยเนาะอันนี้แม่นนะ แม่นนะแม่นนะ แม่นนะไอเต้นไป ไอเต้นไปไอเต้นไป วันนี้นะคะ วันนี้ลบสิบเอ็ดนะคะทุกคน วันนี้ลบสิบเอ็ด เราก็ออกมาเดินเหมือนเดิมนะคะพา Tomyom ออกกำลังกายเหมือนเดิม วันเมื่อคืนนี้นะคะหิมะมันลงนะคะหิมะลงเยอะเลยนะคะ ก็ และถือโอกาสถ่ายรูปสวยๆมาให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ นี่ ลบสิบเอ็ด ใจยังสู้นะคะ ใจยังสู้อยู่นะคะ ใจสู้อยู่ ใจสู้อยู่ สู้แล้วก็ไหวนะคะทุกคน ฝั่งนี้น่าจะสวย เพราะว่าจะเห็นพระอาทิตย์พระ เห็นความสว่างด้วยนะคะ แถวนี้จะสวย เนี่ยสวยงาม Tomyom ครับ เดี๋ยว Tomyom ก็จะไปเดินนะคะ เรา เรามาถึง เราพาลูกหมาออกมาเดินนะคะ หนาวยังไงเราก็ต้องออกมาเดินค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยหนาวเย็นมาก Tomyom ครับ ไม่ต้องเข้าป่านะลูก จะไม่พาเขาเข้าป่านะคะทุกคน เข้าป่าไม่ได้ เพราะ เพราะป่ามัน มัน มันทึบนะคะ ไม่กล้า ไม่กล้าเข้าป่าไป เนี่ยเวลาหิมะนะคะ ลงเยอะๆมากเนี่ย บางทีมันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ครึ่งต้นไม้เลยนะคะ ถ้ามันจะลงมาจริงๆนะ มันจะสูงเข้าครึ่งของต้นไม้นี่เลยนะ แต่ แต่บางช่วงอ่ะ เขา เขาลงมาเยอะแล้วนะคะ แต่เขาก็ละลายหายไป แล้วก็ตกลงมาอีกนะคะ หิมะมัน มันก็มีหายหายหยุดหยุดนะคะ แล้วก็ ละลายไปพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ อีกสักพักมันก็จะเป็น เป็นการแข็งตัวนะคะ พวกนี้แข็งตัวแข็งเปิ๊กเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ อ้าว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  อ่ะ ลูกชาย อ่ะ ถนนก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ Tomyom ครับ Ei tarvitse mennä enää หยุด takaisin Ei mä pitkä Ei mä pitkä เราบอกไม่ให้ไปไกลนะคะ ไม่อยากจะไปถนนใหญ่ เดี๋ยวเวลาขากลับเดินกลับเนี่ย มันก็จะเหนื่อยพอแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำแข็งก็เต็มเท้าอีกนะคะ เนี่ยน้ำแข็งถุงเท้าเริ่มหลุดแล้ว ถุงเท้าเริ่มหลุดหนูแล้วน่ะ เดี๋ยวแม่จะใส่ถุงเท้าให้หนูใหม่อีกแล้วเนี่ย น่ะถุงเท้าเริ่มหลุดแล้วนะคะ เพราะว่า Tomyom ต้องใส่ถุงเท้าข้างนึง เท้าแตกนะคะ เพราะว่า เราเดินบ่อย เราพา Tomyom เดิน เดินบ่อยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดูเขาพอดี จังหวะหนึ่งน้ำแข็งมันเกาะแม่ก็เอาน้ำแข็งออกจากเท้าที่ไหนได้ เนื้อเนื้อฉีกออกมาเลยนะคะ เพราะว่ามันนั้นเย็นมาก เย็นจัดนะคะ ไปลูกมา แม่นา เดี๋ยวแม่ดึงถุงเท้าให้ใหม่ครับ ดูตา ไลตาอูเดสตาสุกัด นะคะ วันนี้เอาความสวยงามมาฝากนะคะทุกคน นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีนะคะ